สงครามเกาหลีสงบลงชั่วคราวนับจากปี 1953 แต่เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังคงแข่งขันกันในด้านอื่นๆ รวมถึงด้านอวกาศอย่างต่อเนื่อง โดยมีพรมแดนใหม่บนอวกาศเป็นเป้าหมายสำคัญของทั้งสองประเทศ เพื่อช่วงชิงความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอวกาศในภูมิภาค เกาหลีใต้ใช้หน่วยงานที่มีชื่อว่าองค์การอวกาศเกาหลี KARI ก่อตั้งในปี 1983 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของประเทศ ความสำเร็จแรกของเกาหลีใต้เกิดขึ้นในวันที่ 21 มิถุนายน 2021 โดยการส่งจรวดที่ผลิตด้วยตนเองภายในประเทศที่มีชื่อว่า KSLV-2 ขึ้นสู่อวกาศ หลังจากก่อนหน้านี้พยายามมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่สำเร็จ จรวดสามารถนำดาวเทียมน้ำหนักรวม 1.5 ตัน ขึ้นสู่วงโคจรที่ระดับความสูง 600 ถึง 800 กิโลเมตร เหนือพื้นโลกได้สำเร็จ ในขณะที่เกาหลีเหนือใช้หน่วยงานที่มีชื่อว่าองค์การพัฒนาการบินและอวกาศแห่งชาติ NADA ก่อตั้งในปี 2013 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของประเทศ และในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา เกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการส่งจรวดพร้อมดาวเทียมทางการทหารขึ้นสู่วงโคจรโลกได้สำเร็จ โดยดาวเทียมมีชื่อว่าเมาลิกยอง 1 และจรวดที่พัฒนาโดยเกาหลีเหนือทั้งหมด การทดสอบในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากความพยายามสองครั้งแรกไม่สำเร็จ ทางการเกาหลีเหนืออ้างว่าดาวเทียมเมาลิกยอง 1 สามารถบันทึกภาพพื้นที่เหนือกรุงโซล ฐานทัพสหรัฐอเมริกาในเมืองสำคัญๆ ของเกาหลีใต้ โดยในระหว่างการปล่อยดาวเทียม คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้เดินขึ้นโบกมือแสดงความยินดีด้วยตนเอง ความสำเร็จในครั้งนี้ของเกาหลีเหนือสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงหน่วยงานความมั่นคงของญี่ปุ่น ซึ่งได้เปิดสัญญาณเตือนภัยผ่านระบบ J-Alert เพื่อแจ้งให้ประชาชนบนเกาะโอกินาวาหลบภัยอยู่ภายในอาคารหรือห้องใต้ดิน เนื่องจากในขณะนั้นยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับดาวเทียมที่เกาหลีเหนือปล่อยขึ้นสู่อวกาศ ว่าเป็นดาวเทียมหรือเป็นอาวุธสงคราม จุดที่น่าสังเกตอยู่ที่ทั้งประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ต่างมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีจรวดขนส่งอวกาศและดาวเทียมก่อนในระยะแรก อาจเนื่องจากว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบ หากเปรียบเทียบกันระหว่างสองประเทศ จุดแข็งและสิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้ได้เปรียบ อยู่ที่ความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ หลายประเทศ เช่น สนธิสัญญาอาร์เทมิส ซึ่งเกาหลีใต้ได้ร่วมมือกับ 32 ประเทศ โดยมีเงื่อนไขความร่วมมือ คือการแบ่งปันข้อมูลและองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอวกาศ